สวัสดีครับทุกคนปกติแล้วผมจะ stream อยู่ที่ Twitch ที วี ที่ช่อง MREARTHCZ นะครับผม และนี่ก็คือการเล่นเกม SCUM ของผมเป็นครั้งแรก ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าคลิปนี้ไม่ได้มีการยิงหรือเหมือนช่องอื่นๆ แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งหัดเล่นนั่นเอง ถ้าใครอยากไปดูคลิปยิงก็แนะนำว่าไปดูคลิปอื่นครับ คลิปนี้สร้างบ้านแล้วก็เรียนรู้การเล่นเกม SCUM ครับผม ไปรับชมกันเลยครับ อู้
พี่ชวนตี้พี่ชวนตี้
สวัสดีครับ
อ่ะพี่ชวนตี้
รับของ
ของเอิร์ธอยู่ข้างหลังอ่ะพวกของปืนอะเห็นปะ
อ๋อขอบขอบคุณมากครับ ในระหว่างทางผมก็เจอ AirDrop จะตก แต่ว่าผมก็ไม่ได้มี lockpick ที่จะไปไข AirDrop ได้ ก็เลยว่าจะลองแวะเข้าไปดูใน safe zone นะครับ สุดท้ายครับ ผมก็ซื้ออะไรไม่ได้เลย เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามายังไม่มี fame point นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปหาฟาร์มของกันก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่รูลงบังเกอร์มันอยู่ตรงไหนนี่สิ นี่ไง บังเกอร์ใหญ่ปะนี่
พี่ยิงหมานะได้ยินเสียงปืนปะ
ได้ยินพี่ ได้หมาแล้วเหรอ
หมาสองตัว
ห้าหมื่นชิวๆดิ โอ้ยเซิร์ฟลื่นจัด ลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ด
ได้หมาสองตัว
โหย ดั่งใจนึกเลยว่ะ เป๋าใหญ่ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมถึงสามารถ loot ได้เรื่อยๆเลย เพราะว่านี่มันคือเซิร์ฟ Unlimit Loot นะครับ
หาเอาเป็นปืนที่แบบว่าใช้งานเลยนะ
โอเคพี่ ขยะไม่เอา
ปืนแม็กลูกกระสุนเอาปืนที่เราจะใช้ใช้ปืนอะไรเอ๊ะทำไมตั้งธงตรงนี้ไม่ได้อีกแล้ว เออพี่ตั้งธงไม่ได้อะเอิร์ธอัพพี่เป็นกดที่ squad แล้วเลือกที่ชื่อพี่อะอัพพี่อัพยศพี่หน่อยอัพไปอีกขั้นหนึ่งไม่ตั้งธงไม่ได้อ๋อได้ละอ๋อต้องมียศ
ต้องเป็นหัวหน้าเลยพี่
ได้ละได้ละ
เฮ้ย ผมว่าผมหลงว่ะพี่ ไม่เชื่อหลงจริง นั่นแหละครับ ด้วยความที่ผมเป็นมือใหม่ วิ่งไปวิ่งมาสักพักก็เลยหลงทางครับ สุดท้ายแล้วผมก็ไปเจอห้องที่ผมต้องการที่จะฟาร์มสักทีนะครับผม โอเค ล็อกว่ะ กระเป๋าว่างก่อน ปึ๊บ ครับ ล็อกพีค
ดูที่ดู stream พี่ดิที่แบบว่าเรียบแล้วก็ไม่ต่ำด้วยที่สูงด้วย
ตู้ง่ายๆอย่างงัด ไม่อยากจะออกเลยหรอวะ จอกเทวะ
กระจอกแท้วะ
เฮ้ย พี่ได้บัตรว่ะ
เก็บไว้ครับเก็บไว้
ได้ที่เก็บเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปงัด
เอ็ม ทู มาด้วย เฮ้ย เอ็ม แปดสิบสอง อะ เก็บมาเลยละกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปงัด
สโมกเอาปะ
ไม่เอาสโมกเกมนี้มันไม่ค่อยเนียน
โอเคพี่
เน้นเป็นเอ่อ frag grenade ก็ได้
เอดับไม่ใช้ ในระหว่างฟาร์มเหมือนผมจะได้ยินเสียงคนวิ่งไปวิ่งมานะครับ ผมคิดว่าต้องมีคนที่อยู่ในบังเกอร์เดียวกันกับผมแน่นอนนะครับผม
กำลังวางรากฐานบ้านอยู่ มาแล้วเริ่มมาแล้วบ้านเดียวกับทรงทรงรัดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ทรงเดิมนะทรงใหม่แล้วคันนี้
เฮ้ยพี่ผมได้ยินเสียงคนเดิน พี่พี่
ลุยเลย คนหรือผี
ถ้าผีก็ต้องมีเสียงผีดิ
ดักดักยิงมัน จะเป็นคิวแรกของเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า
เงียบไปละ เงียบไปละ อุ๊ย
มันเปิดมันเปิดประตูปะ
ไม่ ไม่ ไม่
มันก็เป็นผีแล้วมั้ง
พี่มีคนวิ่งจริง
รอดักยิงเลย
ผมว่าผมแตกว่ะ
ก็แค่นั่งรอดักยิงเขาเนี่ยมันจะไม่แตกแล้ว โอ้ขาดไม้อันหนึ่งโอ้ย
ผมนั่งอยู่ในห้องเนี่ย ค้นต่อดีไหมวะ
คิดผิดคิดถูกนะให้เอิร์ธไปฟาร์มเนี่ยหลกใจ
ผมออกไปล่ามันเลยนะถ้างั้นนะ
ออกไปเลย ค่อยๆเดินเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งเยอะ นั่นก็กลับมาหาพี่ไม่ต้องฟาร์มเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพื่อสร้างบ้าน
สุดท้ายผมก็ได้ตัดสินใจที่จะออกไปตามหาเขานะครับว่าสรุปแล้วไอ้เสียงที่เดินนั่นน่ะมันเป็นเสียงคนหรือว่าเสียงผี แต่ผมค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าไอ้เสียงนั้นน่ะคือเสียงคนแน่นอนนะครับ น่าจะอยู่ชั้นบนนะพี่ผมอยู่ชั้นล่างอะ
เห็นชื่อพี่ยัง
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว นี่ไงพี่ ตายตายตาย
ชื่ออะไร
เอออะไรงูสักอย่างอะผมจำไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยมีอีกมีอีก
พี่ไหมพี่เองพี่เองพี่เอง พี่มารับปะ
พี่ชัวร์ใช่ไหม
พี่วิ่งอยู่สวัสดีครับ
มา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ชื่อชื่อแอร์ครับ
ผม
พี่แอร์อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบเอ็ดครับ
โอ
โอเค
้
รุ่นเดียวกันอ่าอีผม
นั่นแหละครับ จริงๆแล้วมันก็คือคนจริงๆนั่นแหละครับ ตอนนี้ผมก็เลยได้กลายเป็นคิวแรกของเซิร์ฟไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผมเจอเขาผมก็เลยเลือกที่จะออกจากบังเกอร์แล้วไปหาที่สร้างบ้านดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัยในบังเกอร์แล้วไม่รู้ว่าเขาจะมาแอบยิงผมตอนไหนผมก็เลยเลือกที่จะไป สร้างบ้านก่อนดีกว่านะครับ
เอาไหมเอาตรงนี้ไหม แต่ถ้าจะไปฟาร์มเหล็กอะต้องไปฟาร์มเมืองเมืองตรงนู้น
เมืองตรงไหนพี่ ข้างล่างอะเหรอ
เนี่ยเนี่ย หันหน้าเนี่ยวิ่งตรงหน้ารถไปเนี่ย
อ๋อ
วิ่งไปก็ถึง
แล้วอยู่ติดติดขอบเนินก็ได้มะ จะได้ได้เปรียบเวลามันมาบุกหรือว่าไง
เราก็ต้องขึ้นเนี่ยบ้านเราต้องเป็นต้นไม้
โอเคพี่ อ่ะ ตามนี้เลยพี่ ทำอะไรพี่ชายผมไม่ได้หรอกพี่
แอร์บอกว่าลงไปทางนี้ก็เลยขับมามึนๆลงมาทางนี้เลย
รอดเลยพี่
ลึกไป
ไม่รอดเหรอ
เออลึกไป
นั่นแหละครับ part นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมผมก็สร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีบ้านที่มีกำแพงหรือว่าพื้นเนี่ยเป็นแค่กำแพงเวลสองนะครับผมก็เดี๋ยวมารอติดตามกันต่อครับว่า อี พี หน้าผมจะสามารถยิงใครได้หรือเปล่า จะเป็นคิวที่สองของเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะครับผมไปไปรับชมกัน อี พี หน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ